พอกล้ามเนื้อบริเวณเนี้ยทำงานได้น้อยลงอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือถุงใต้ตามันจะดูปูดออกมามากขึ้น
อายุ 20 ต้น แต่ว่ามีตีนกาและถุงใต้ตา เลยไปฉีดโบบริเวณตีนกามาอย่างเดียวทั้งหมด 14U ผ่านมาวันที่ 2 เวลายิ้มใต้ตามันแยกเป็นชั้น เครียดมากเลยทำยังไงดี แต่ว่าริ้วรอยก็ไม่หายไปอะมาคุยประเด็นนี้กันนะคะคำถามจากน้องมินิแมนนะ อายุ 20 ต้นๆ ก็เป็นไปได้ที่อาจจะเริ่มมีริ้วรอยบริเวณหางตา ทีเนี้ยเรียกว่าพี่อังละกันเนาะ พี่อังอะอยากให้เข้าใจก่อนว่าการฉีดโบอะเราสามารถคาดหวังผลลัพธ์อะไรหลังฉีดได้บ้าง อย่างริ้วรอยที่สามารถใช้โบจัดการได้อะมันจะต้องเป็นรอยที่เกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อ ยกตัวอย่างเช่นอะลองยิ้มนะ ยิ้มแล้วถ้าเกิดว่ามีริ้วๆตีนกาแบบเนี้ย อันเนี้ยสามารถใช้โบจัดการได้ แต่ถ้าเกิดเป็นริ้วตื้นๆ ที่แบบหน้านิ่งๆ ก็เห็นแล้ว ยิ้มก็เห็นอยู่เหมือนเดิม อันเนี้ยจะไม่ได้เกิดจากกล้ามเนื้อ ดังนั้นโบจะไม่สามารถแก้ไขได้ กลับมาที่คำถามนะคะว่า ของเดิมเนี่ยคือมีทั้งตีนกาแล้วก็ถุงใต้ตา แต่หลังฉีดเนี่ยรู้สึกว่าใต้ตามันแยกเป็นชั้นๆอ่ะ อันนี้อาจจะเป็นไปได้นะคะ ต้องไปดูก่อนว่าจุดที่ฉีดเนี่ยฉีดเข้ากล้ามเนื้อ part ไหน แล้วใช้โดสต่อจุดเท่าไหร่ อันนี้บอกโดสโดยรวมมาก็คือ 14U นั่นแปลว่าข้างละ 7U มันก็จะมี detail นะว่าจุดที่ฉีดอะเป็นจุดไหนบ้าง คือถ้าเกิดว่าฉีดบริเวณใต้ตาด้วยในเคสที่มีถุงใต้ตาอยู่แล้วอะกล้ามเนื้อบริเวณเนี้ยคือพอฉีดไปปุ๊บโบมันจะไปทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นทำงานได้น้อยลงเนาะ พอกล้ามเนื้อบริเวณเนี้ยทำงานได้น้อยลงอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือถุงใต้ตามันจะดูปูดออกมามากขึ้น ดังนั้นเคสที่มีปัญหาเรื่องถุงใต้ตาอยู่แล้วอะคุณหมอจะต้องระมัดระวังอย่างมากค่ะในการฉีดโบเพื่อลดริ้วรอย ทีนี้ถ้าเกิดว่าสาเหตุของคุณน้องมินิแมนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการฉีดโบ การแก้ไขก็คือการรอให้โบคลายฤทธิ์ลง โดยทั่วไปเนี่ยก็จะประมาณ 2-3 เดือนก็จะเริ่มดีขึ้นค่ะ ทีนี้ในอนาคตนะถ้าจะฉีดอีกอะอยากให้แจ้งกับคุณหมอละกันว่าเราเคยฉีดมาแล้วเจอปัญหานี้คุณหมอจะได้ระมัดระวังมากขึ้นค่ะ